รัตนตรัยกราบถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระปัญญานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดปัญญานันทาราม คณะพระอาจารย์ ธรรมสวัสดีเพื่อนสหธรรมิก เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกท่านอาตมาภาพธนพงศ์ กิติโก จะได้มากล่าวถึง เหตุ ถึงช่วงเวลาที่ได้มาบวชที่วัดปัญญานันทารามตามสมควรแก่เวลา ใน วันนี้ จะมีการพูดของเรื่องอยู่ประมาณ5เรื่อง อาตมาเป็นคนที่หนึ่งจะพูดถึงเรื่องของ การบวช ก่อนอื่น อาตมา ตั้งใจที่จะมาบวชให้กับบิดามารดา ตัดสินใจเป็นข้อแรก ซึ่งตอนที่ตัดสินใจเนี่ย ก็ค่อนจริงๆตอนที่ คิดจะบวชตั้งแต่ช่วง ที่เป็นหนุ่มมากกว่านี้ แต่ว่ามันก็ มีเหตุหลายๆอย่างทำให้ไม่ได้บวช ก็ผัดเปลี่ยนเวลาเลื่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง อาตมาก็คิดได้ว่า เพราะเรื่องจากเห็น พ่อแม่ของเพื่อนหลายๆคน ก็ เพื่อนหลายๆคนโชคไม่ดี พ่อแม่ก็จากไปก่อน อาตมาก็ วันนี้ก็ยังโชคดีที่ พ่อแม่ยังอยู่ ก็เลยตัดสินใจจะต้องบวชให้ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ตัดสินใจบวช แล้วก็ ลองค้นหาว่าจะบวช อย่างไรดี ตัดสินใจแรกที่พอทราบข้อมูลคืออาตมาตั้งใจว่าอยากจะบวชในลักษณะที่เป็นบวชแบบ เหมือนเป็นหมู่คณะ เป็นอุปสมบทหมู่ ก็เลยค้นหา แล้วก็ได้พบวัดปัญญานันทาราม จึงได้เดินทาง คือก่อนหน้านี้ พูดบอกได้เลยว่าไม่รู้จักวัดปัญญานันทารามเลย ว่าอยู่ตรงไหน พอมาที่วัดเดินทางมาตามแผนที่ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็รู้ ใจอาตมาเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาติเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอได้มาถึงที่วัดก็รู้สึกประทับใจที่วัดมีต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่น แต่ก็ อดแปลกใจว่าไม่เห็นโบสถ์หรืออุโบสถ แบบที่วัดทั่วไปเขามี ก็เลย มาตัดใจนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดอยู่ในใจ ก็ได้เข้ามาติดต่อที่สำนักงานนะครับ แล้วก็ พระอาจารย์ที่อยู่ในสำนักงานก็ได้ให้คำแนะนำ แล้วก็เป็นถึงเรื่องของการเตรียมตัวในการบวช แล้วก็ได้ให้หนังสือมาเล่มหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าท่านที่จะบวช เดือนหน้าก็คงจะได้เห็นนะครับ ใน เดี๋ยวอาตมาจะขอหยิบยกรายละเอียดของหนังสือให้ทราบสักนิดหนึ่งพอหลังจากที่อาตมาตัดสินใจบวชด้วยตัวเองแล้วเนี่ยพอได้มาเห็นข้อมูล ในส่วนของหนังสือในนี้เนี่ยก็ทำให้ รู้สึกอยากบวชวัดนี้มากขึ้นนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านให้ฟังในนี้นะครับ หลายคนมาวัดปัญญา มักบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนวัด ถ้าเครื่องหมายของการเป็นวัด คือที่รวมของโบสถ์ วิหาร ลานเจดีย์ ที่ใส่กระดูก เมรุเผาศพ แล้วจึงเป็นวัด ก็ไม่สามารถเรียกที่นี่ว่าเป็นวัดได้ แต่ถ้าวัด คือที่รวมของความสงบ เป็นสถานสำหรับบำเพ็ญบุญ รักษาศีล การฟังธรรม เจริญภาวนา ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากวัฏสงสารแล้ว วัดปัญญานันทาราม ก็เป็นวัดที่สมบูรณ์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงรับรอง ที่เรียกว่าอาราม สถาน หมายถึงสถานที่ให้ความรื่นรมย์ ให้ความสงบทางจิตใจ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุกล่าวว่า วัดปัญญานันทาราม แปลว่า สถานที่ให้เกิดปัญญา ผู้ที่มีวัดนี้ต้องมาแสวงหาปัญญา เป็นสถานที่ให้คนมาหาความสงบใจ มาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเราแต่ละคน ให้รู้จักชีวิตที่ถูกต้อง วัดที่เผาคนตายมีมากแล้ว วัดที่สร้างขึ้นเพื่อเผาคนเป็น เผาผีกิเลส วัดนี้ขอโทษนะครับ วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเผาคนเป็น เผาผีกิเลสในตัวคน ยังมีน้อย ก็คือหลังจากที่ได้มาที่นี่ท่านหลวงพ่อปัญญานันทมุนีก็ให้ความกระจ่างขึ้นของการ สร้างของที่วัดนี้แล้วก็การดำเนิน ไปของ การดำเนินการของภายในวัดที่นี่ อาตมาขอเป็นตัวแทนให้กับพระ นวกะ รุ่นที่อาตมาบวชในเดือนนี้นะครับ จากที่ทราบจากเพื่อนนวกะเนี่ยบางรูปก็ บิดาหรือมารดาบางท่านก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับด้วยความที่ อะไรก็แล้วแต่บางท่าน ก็เคยบวชมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าการบวชครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ ตอบความ ติดขัดที่อยู่ในจิตใจอยู่ก็เลยมีการบางรูปก็ได้มาบวชครั้งที่สอง เพื่อที่จะมา แก้ไขหรือมาค้นหา ให้ได้นะครับมาครั้งที่สองเนี่ยบางรูปก็จะ มาเพื่อมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาฝึกตัวเองบางรูป ก็ จะเป็นคนใจเป็นใจร้อนก็อยากมาฝึกให้ใจเย็นลงบางรูปชอบในการที่จะ ฝึกทำปฏิบัติศีลแล้วก็ฝึกภาวนาก็อยากที่จะมาลอง มาฝึกได้เรียนรู้ภาวนาที่วัดนี้ บางรูป ผ่านมาที่วัดนี้แล้วเห็นความร่มรื่นของวัดก็ตัดสินใจบวชก็มี บางรูปก็อยู่ไกลต่างจังหวัดคือที่วัดนี้มาอยู่ด้วยกัน37รูปที่นี่ก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน บ้างในทางโลกแล้วก็ในทางธรรม นะครับ ส่วน การเลือก ที่จะทำไมถึงว่าที่วัดปัญญานันทาราม ในส่วนของ พระนวกะเนี่ยโดย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเห็นด้วยความที่วัดเนี้ยรูปแบบการบวชเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่เยอะ นะครับแล้วก็ บางรูปก็ทราบถึงว่าการที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เน้นของการฝึกทางปัญญา หลังจากที่ ตัดสินใจแล้วก็เลือกวัดแล้วเนี่ย เราทางวัดก็ให้ได้ต้องไปเริ่มการอบรมเนกขัมมะบารมี เพื่อให้เป็นการเตรียมตัวก่อนบวชตอนแรกอาตมาก็มีความ ติดสงสัยในใจอยู่เหมือนกันว่า ทำไปทำไม แต่พอเมื่อได้ปฏิบัติเนกขัมมะแล้วเนี่ยก็ทราบเลยว่าทางวัดเนี่ย มองได้ลึกซึ้งมากคือว่าเหมือนกับให้เราที่เป็นฆราวาสเนี่ย มาละลายพฤติกรรมที่เป็นฆราวาสมาฝึกการเตรียมตัวในการที่จะเป็นพระต้องปฏิบัติ เหมือนเกือบเหมือนไม่เกือบเหมือนก็เกือบจะคล้ายๆกับที่พระปฏิบัติแต่ว่า เนกขัมมะจะถือแค่ศีลแปดก็เราก็จะตื่นกัน มาปฏิบัติกัน3วันตื่นตีสี่ทำวัดตีสี่ครึ่งนะครับแล้วก็ ปฏิบัติ กิจ ปฏิบัติสถานที่ แล้วก็เริ่ม กินข้าวเช้าแล้วก็ ทานเพลร่วมกับเริ่มหลังพระแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไม่ทานแล้วก็จะไปดื่มน้ำปานะระหว่าง แต่ช่วงแต่ละวันเราก็จะได้มีการเรียนรู้ จากพระอาจารย์ในการที่จะ ศีลและก็ภาวนา
เวลา
ก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนนวกะที่จะมาขึ้นมาพูดถึงในส่วนของต่างๆอาตมาขอ เป็นตัวแทนก่อนที่จะไปคือต้องขอกราบ